ต้องเปิดแฟลชด้วยเหรอ
สวยมากค่ะ
เปิดแฟลชดิ
ดูเขาทำอะไรกันสองหนุ่มเขาทำอะไรกันเขาทำอะไรกัน อ้าวจ้าจ้า อือหือดู
มองไม่เห็นเลย
นักกล้องค่ะนักกล้อง
เอานั่งเฉยๆ
มือโปร
เอาไงดีวะ
โอ้เลนคิดเหรอ
คิดอยู่
เอาไม่ได้เปลี่ยนเลนนั่นน่ะ
อันนี้เลนอันนี้
ดูเขาเก๊กหล่อค่ะ
หนึ่งสอง
ดูซิว่าภาพจะออกมาเป็นยังไง
ได้แล้ว
สวยมากค่ะเพื่อนๆมาเที่ยวได้เลยแต่ขอบอกว่าเข้าไปในเสียตังค์20 บาทไม่เข้าไปหรอก
ก่อนเอาที่อะไรออกก่อน
ดูหน่อยค่ะ
แล้วทำไมไม่ใส่เลนนั่นน่ะ ไม่ดีกว่า
ดูมีเก๊กค่ะ รถแรงค่ะรถแรง
พี่สตาร์ผมไว้เลยได้ไหมเนี่ย
<laughs>
มายัง
นะนี่แหละรอได้
ถ่ายยังเนี่ยไม่ถ่าย
อากาศดีมากค่ะ